สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กัรตีนีจะมานำเสนอเมนู ขนมจีนแกงเผ็ดเนื้อ อร่อยของโปรดเลย วันนี้พ่อบ้านมาช่วยหั่นเนื้อด้วยนะส่วนกัรตี
คะ
นีมาเตรียมเครื่องแกงกันดีกว่านะคะ กัรตีนีนะคะ ก็ชอบจะทำเครื่องแกงเองเสมอเลยนะคะ เพราะว่า ทำเครื่องเองนะคะ ปั่นเองจะได้เครื่องแกงที่หอมอร่อยมากกว่าซื้อเยอะเลยนะคะ เครื่องแกงใส่อะไรบ้างดูตามภาพได้เลยนะคะ มีกะปิด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำทำการปั่น ถามว่าผสมน้ำแล้วปั่นแบบนี้เครื่องแกงจะอร่อยเหรอ อร่อยค่ะ เรามีเทคนิคก็คือเทเครื่องแกงที่ผสมน้ำลงไปในหม้อแล้วก็คั่วจนแห้งนะคะ กัรตีนีจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ จะใช้การคั่ว ให้แห้งแบบนี้แล้วก็มันจะหอมขึ้นมานะคะ เมื่อเครื่องแกงแห้งแล้วเราก็เอาเนื้อใส่ลงไปผัดนะคะ ผัดให้น้ำในเนื้อออกมา แล้วผัดจนแห้งนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยเพื่อให้เนื้อของเราเปื่อยหรือนิ่มตัวนะคะ
ขา
เรามีหน่อไม้ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ต้มจนแห้งนะคะ เครื่องแกงก็จะซึมเข้าในหน่อไม้พอดี หลังจากนั้นเราก็เทกะทิลงไปนะคะ ใส่ฟักทองตามไปนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือมะขามเปียกและน้ำตาลปี๊บค่ะ ชิมรสให้เรียบร้อยนะคะ เราจะต้มให้ฟักทองเราสุกนะคะ
Ngan
เราก็เตรียมใบมะกรูดและใบโหระพากันก่อนนะคะ
be.
สุกเรียบร้อยแล้วเติมใบมะกรูดและโหระพาลงไปเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วิธีทำแบบนี้นะคะ เราจะได้แกงเผ็ดที่หอมแล้วก็กะทิไม่แตกมันน่ากินอร่อยมากๆ เสิร์ฟพร้อมขนมจีนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ